คุณผู้ชม
พี่เลเวลเท่าไหร่
ที่น่ารักกันด้วย
พี่เวลเท่าไหร่
อยู่กับผม
พี่เวลเท่าไหร่
คุณ Parm เช่นเคย
พี่
15
ไหนไหนไหน
นี่เลเวล แล้ววันนี้ผมแอบอัพนิดๆหน่อยๆ ก็
เดี๋ยว
อย่าว่ากันอะไรอะน้ำยา
ไม่เล่นด้วยแล้ว
สงครามยิงกัน
อ้าว มันมาบิดหนูอ่ะคะ
บ้านสเก็ตอยู่ไหน
บิดหนูอ่ะ
บ้านสเก็ตนี่
อยู่นี่ได้ไหมอ่ะ
ซึ่งแบบนี้มีคุณภาพ เราจะทำลายทุกสิ่งทุกอย่างที่ขวางหน้า ให้โลโก้50ใช้น้ำยาดิ แฉ โอ้โห โลโก้229โอ้โหถือว่าน้ำยานี่มัน แรงจริงๆ โอเค โอ้โห ตุ้มขนาดนี้เลยบ้านสเก็ตพังหมดแล้ว
แม่
โอ้โห ไหนพื้นไม่เห็นมีเลย นี่แนวการพัง หรือกำแพง กำแพง ในเมื่อเราทำเสร็จแล้วใช่ไหม เราก็เอาไปขายเราได้เงินประมาณ นี้ โอเค ซึ่งมันจะมีอัพเป็นแบบเลเวลทู ซึ่งมัน ผมซื้อกระเป๋าดีกว่า อันนี้ก็คือเลเวลแรกเลย คือแบบว่าผมใช้ปืนกากเนี่ยไม่ใช่อย่างเนี้ย ซึ่งผมปลดล็อก แล้ว โอ้โห มีคนได้ speedrun
ไม่ต้องมารักเธอ
มีคนได้ speedrun ด้วย โหมีบ้านกันหลังคาแตกแล้วเนี่ย ลองดูดิ หลังคา อ๋อเสาอยู่ตรงนี้ เดี๋ยวพัง มีคนมาช่วยแล้ว หลังคายังไม่พัง เสร็จไปแล้วหลังหนึ่ง ผู้ทำลายล้างทั้งหมดที่ขวางหน้า ซึ่งมันจะอัพเป็นเลเวลเนี่ยเห็นไหมเลเวล16ละ นี่ ระเบิดของฉันไปนู่นแล้ว ทำร้ายในบ้าน อุ้ยโอ้โหโอ้โห ระเบิดของฉัน เดี๋ยวระเบิดเปล่าๆก็เพราะแกนี่แหละ โอ้โห 1,500ผมอัพระเบิดไป ซึ่งระเบิดอ่ะโอ้โหเนาะ เนี่ยระเบิด เนี่ยมันมีอัน เนี่ยโลบัก
ก็อยู่ในหนังอ่ะ
ในกระเป๋าระเบิด ใน 6,000 กว่าเลย ปืน
แต่ก็ไม่กลับมาหาหนูอ่ะ
6,000 อะไรอะ เดี๋ยวนะเพื่อนฉันขอไปด้วย มาร่วมด้วยช่วยกันทำลาย เขาของเข้าใจไหม ไหนไม่เห็นไปถึงเลย โอ้กะ ยิงระยะไกลยิ่งดี ปืนยิ่งช้าช้ายิ่งแรงเข้าใจไหมทุกคน ทำร้ายบันไดทิ้ง แค่เปิดแค่นี้ จะ วางละ เบิดตูม สะใจ โอ้ไม่ใช่ของฉัน มานี่เลย แกคือค่าเสียหายเข้าใจไหม1,300 แล้ว โอ้โห ครั้งนี้ โอเคขาย จะ 6,000 นะ เฮ้ยของว่าง เสร็จฉันแหละเสร็จ ลัคกี้บ็อก ปืนสอง ซื้อปืน เป็นราคา คูณปืนมันทำยังไงเนี่ย โอ้โห damage โอ้โห ขึ้นได้อะไรอ่ะ เนี่ยมันจะปลดล็อกไปเรื่อยๆเนี่ยอันเนี้ย เลเวล15นะทุกคน อันนี้เลเวล เนี่ยเลเวล25นะจะพาทัวร์ เข้าใจไหมเนี่ยคือพีระมิด เลเวลประมาณ35อันนี้คือตึก45นะเลเวล อันนี้ก็ น่าจะเป็นเลเวล55เกียร์พาทัวร์ อันนี้ก็จะเป็นป่าลงดิบเลเวล 50 เลเวล 50
บางบาง วันนี้ไม่ได้เจอเธอจะเป็นอย่างไร
พาทัวร์อันนี้เลเวล 40
ใน เธอจะ เธอจะไม่สบายร่างกายอาจจะนะแต่หัวก็ไปทางใจคุยกันผ่านไหมก็ไม่สนใจในที่ไปกอดเธออย่าไปสนที่เราก็ไปถึงเลย
เลเวล 30 นี่เลเวลประมาณ 20 อันนี้เลเวล10
นอนนอนไปนอนตรงนั้น
ผมก็มาทำลายฟาร์ม
พี่ทำอะไรอ่ะ ลุง
ข้าวหน้าสมเพชเนี่ย
เอ้าพี่ทำอะไรอ่ะ
ทำลายฟาร์มข้าวไง
เอ้าพี่ทำร้ายมันเหรอ ทำร้ายมันทำไม มันนั้นพี่ไม่ต้องกินข้าวทุกวันนี้นะ
<laughs>
เดี๋ยวมันอ้วน
มันในเกมมันในเกม
งั้นพี่ไม่ต้องกินข้าวทุกวันนี้
ทำลายฉันนำชิง
คืออะไรนะครับ
โอ้โห วางยา เลเวล16มันไหม เราต้องทำร้ายฟาง อืด ยืดระเบิดแปะ แผนฉันมันคงเชื่อช้าแม่บันไดทิ้ง และหลังจากนี้ไม่มีใครขึ้นไปได้ฮ่า โอ้โห อืม
แทงถึงแบนอ่ะแบน
โอ้ยปืนไฟนี่มันแรงจริงๆซื้อมาก็
ตัวอะไร พี่ปามตัวอะไรไม่รู้
คุ้ม แล้วก็คุ้มระเบิดแล้วอะ
พี่ปามตัวอะไรไม่รู้น่ากลัวมากเลย
ใครมายิงฉันเนี่ย ยิงรถถังโอ้โห
พี่ปา ม
โอ้ว้าว ลูกบาลคิดมาก
ก็ตัว
โอ้1,300ทำลายฟาร์มข้าวทิ้ง
ไม่ชอบไปตายไม่ได้มันกระโดดมา
ทำลายฟา ร์มข้าว
อีก
รดน้ำให้ครับ
เฮ้ยไม่อยากได้
โอ๊ย จัดสีแดง โอ้โห 1,500 พอดี ขายดีครับ คุ้มจัดแบบไม่บอก <laughs> โอเคผมว่าอัพระเบิดนะ ระเบิดประมาณ 6,000 กว่า ซื้อมาเลยซีโฟน อ๋อระเบิดที่ต้องตั้งเลขเอาไว้ เนี่ยมันจะมีตรงจุดที่ให้เรา rebirth นะ เนี่ย ไอ้ง่ายพวกเนี่ยโคตรกวนตีนผมอยากจะไปทำร้ายมัน แต่ดูนี่ทุกคน เนี่ยต้อง rebirth อะ rebirth 2ถึงจะเข้าไปได้ หรือไม่ก็ใช้400 Robux อันนี้ก็ rebirth 4ซึ่งผมก็ไม่รู้ว่า rebirth ยังไงอะ rebirth นี่ปะ rebirth เดี๋ยวเอาของออกก่อน เก็บของก่อน rebirth เลเวล 55โอเคทุกคนก็ขอตัวลาไปก่อนนะ สวัสดี